ต่อบทสวดที่หก บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชัสสา รัตนะตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกา คัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุตธิอุตธีนาทินาที ชัยชัยคะคนละตนละนิสัย นิไลไสเสนะ เมรุราช พลนรชี ชัยชัยคัมภีระโสมพี นาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยชัยทุนนิมิตาโลกีชัยชัยสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุละ คันถก ชัยชัยคัจฉคนนตุรงสุกระภุชงสีหะ พยัคฆทีปา ชัยชัยวรุณมุขยาตา ชิตาชิตะเสนารีปุณสุทธิ นรดี <coughs> ชัยชัย สุขาสุขาชีวี ชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยชัย ธรณีสารตินสทา ชัยชัยมังกราชรัญญาภวัคเค ชัยชัยวรุณยักเข ชัยชัย รักขเสสุระภุชตาเตชา ชัยชัย พรัมเมนทะ คะนา ชัยชัยราชา ธิราชสาชัย ชัยชัยปฐวิงสัพพัง ชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยชัย มเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยชัยพรัมมาสุรักโข ชัยชัยนาโควิรุณโก วิรูปักโข จันทิมารวิ <coughs> อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโห กุมารโรทัตตรัตตโก อัฏฐารสมหาเทวา สิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพา ชัยยะราโม ภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะ ชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะ โหตุเตชัยมังคลัง <coughs> ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจะปา ปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามะเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถาอินทคณามะเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามะเอสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามะเอสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะ จะปาปิมโต ป ราชโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะ จะปาปิมโต <coughs> ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถา สัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยาโมเลสัก ยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตพลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลัง สุปภาตัง สุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะ สุยิตตังพรัมมจาริสุ ปัททักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัททักขินัง ปัททักขินังมโนกัมมังปณีทีเต ปัททักขินา ปัททักขินานิกตวานะละพัน ตัตเถ ปัททักขิเน เตอัฏฐลัทธา สุกิตาวิรุณหา พุทธศาสเน อะระอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ <coughs> สุนันตุโพนโตเยเทวา อัสมิงทาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุ สัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนา เตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสัง วัสสาวลาหกาโลคาจุปัตถวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขัง อะระหันตุยะถาระหัง บทที่เจ็ด บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตะโขภควา ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทัน ภทันเตติเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควา เอต ทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสัมเมตวา อาจิกขติเทเสติสุปันนะ เปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภัชติอุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมา อนัตตาติ ตังตถาค โตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติเทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติวิภัชติ อุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภควา อัตตมนาเตภิกขุภววันโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทที่แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นัปปตีกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตัง วิทยามะนู หะ รูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญา มรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรัตตมนะตัทธิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขติขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้า บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วมีเกิดแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยา มริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิย ตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน เอ อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวีงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสมโยสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิภัตเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิง ทาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริ ยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทที่สิบเอ็ด บทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทที่สิบสอง ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานุภูตาสุจิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรัง ป ติจจะเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยา สังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคคโว สมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปะเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสันตุวุฒิภาวายะสัต ตานังสมิทธิงเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบสามเทวดา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทว ตาคตา บทที่สิบสี่สุมังคลคาถาโหนตุ โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพนามิสัพพโส สอง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสหกสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส แปดสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสเก้าสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชนีชน ชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยทั้ง อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดไม่มี ไม่มีอดอยากยากจนอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานเทอญ อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้ได้เป็นผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่ทางสามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และผู้บูชาทุกประการเทอญ